ສະບາຍດີຈ້າ, ມື້ນີ້ມຸກຈະໄປຕະຫຼາດ. ເນື່ອງຈາກວ່າມື້ນີ້ມຸກຢຸດງານເນາະຈ້າ, ມຸກກໍເລີຍຈະໄປຫາຊື້ຂອງກິນ ເປັນອາຫານແບບບ້ານເຮົາເນາະ, ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີຫຼືບໍ່ເນາະຈ້າ, ເພາະວ່າປີທີ່ແລ້ວມຸກໄປນະມີ, ແຕ່ວ່າປີນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ. ມື້ນີ້ມຸກຢຸດງານ, ມຸກກໍເລີຍຈະໄປເດີນຕະຫຼາດ ກມ.8. ດຽວມຸກຈະໄປຖ່າຍບັນຍາກາດຕະຫຼາດໃຫ້ເບິ່ງວ່າມີຫຍັງແດ່. ຕອນນີ້ກໍແຕ່ງຕົວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ, ໄປກັນເລີຍວ່າຊິໄດ້ຫຍັງແດ່.
เป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่ง ถึงอยู่เมืองกรุง แต่บ่เคยลืมตน ดนปานใด แต่บ่เคยลืมสน ยังอดทน เพื่อคนทางบ้าน เป็นดอกสะแบงที่ลมพัดมาไกล
อันละ 20 บาท
เหลือใจนำฝัน ปลอบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น
เขาเรียก
มื้อที่ฝันเป็นจริง
80 บาท
สะแบงดอกนี้สิคืนบ้าน เป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่ง ถึงอยู่เมืองกรุง แต่บ่เคยลืมตน ดนปานใด แต่บ่เคยลืมสน ยังอดทน เพื่อคนทางบ้าน เป็นดอกสะแบงที่ลมพัดมาไกล ลางเทื่อฮ้องไห้ เหลือใจนำฝัน ปลอบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น มื้อที่ฝันเป็นจริง สะแบงดอกนี้สิคืนบ้าน เป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่ง ถึงอยู่เมืองกรุง แต่บ่เคยลืมตน ดนปานใด แต่บ่เคยลืมสน ยังอดทน เพื่อคนทางบ้าน เป็นดอกสะแบงที่ลมพัดมาไกล ลางเทื่อฮ้องไห้ เหลือใจนำฝัน ปล อบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น มื้อที่ฝันเป็นจริง สะแบงดอกนี้สิคืนบ้าน เป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่ง ถึงอยู่เมืองกรุง แต่บ่เคยลืมตน ดนปานใด แต่บ่เคยลืมสน ยังอดทน เพื่อคนทางบ้าน เป็นดอกสะแบงที่ลมพัดมาไกล ลางเทื่อฮ้องไห้เหลือใจนำฝัน ปลอบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น
สบายดีจ้า มากินข้าวนำมุก มื้อนี้มุกได้แกงเห็ดขมถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็มีทอดเนื้อจ้า แล้วก็มีตำหมากถั่ว ตำหมากถั่วใส่กับหมากแตง มา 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 มากินนำกัน นี่เลยเห็ดคำใหญ่ๆ แซ่บแซ่บ อันนี้ทอดเนื้อจ้า อันนี้เฮาซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นชิ้นๆ แล้วก็ทอดเองเลย เนื้อแบบนี้เลย เน้นๆ แบบนี้เลยจ้า คำใหญ่ๆ มา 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 ใส่พริกหน่อยพุ้น แซ่บแซ่บ